สวัสดีครับ ดูกันเลยดีกว่ามา เชิญครับ วันๆเปิดหลายคันหาไม่เจอ คันนี้รีวิวไปแล้ว2รอบครับ อันนี้ลดกันสุดๆเลยนะครับ เครียดครับดูครับ เหงื่อแทบท่วมเลยครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านกันหลายคนเหลือเกินมาดูกัน ไมล์แท้ๆ 86,000 น็อตไม่มีแกะเลยครับ นี่ครับ น็อตไม่มีแกะเลยขออนุญาตนะปากกาไม่รู้หายไปไหนเอามือเลยเชิญครับ ถ้าฝากระโปรงน็อตไม่มีแกะเนี่ยเอาง่ายๆเลยครับโครงคานยังไงเดิมทั้งลำเลยฮะ ดูเลยครับ เป็นการ รีวิวที่ จะเอาแบบสุดๆไปเลยมา หน้าไม่มีโดนนะมาดูต่อ เนี่ยครับเชิญครับ มาขออนุญาต ดูเลยครับ เชิญเลยจ้า น็อตไม่มีแกะเลย ดู ไมล์แท้ๆ 86,000 บุ๊คเซอร์วิสครบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย บุ๊คเซอร์วิสครบไอ้ที่กลัวๆกันกอมงกอไมเข้าใจครับว่าต้องกลัวแต่ถ้ามี book service ครบประวัติศูนย์ครบจะกลัวอะไรล่ะโอเค ไป ประตูหลังมาขออนุญาตเชิญก่อนเชิญครับ จัดไฟแนนซ์ไป4รอบ ยากเย็นเหลือเกิน เชิญครับ เฮ้ยขอโทษผมไปล็อกไม่ได้ไว้ เชิญครับ เบาะหลังโคตรใหญ่อะครับเอาไหมล่ะ legroom อ่ะเนี่ยขออนุญาตนะ เนี่ย ผมสูง176ครับ อายุ37แต่น่าจะเหลืออีกเยอะครับดูดิ เหลือเยอะๆเลยอ่ะ คือมันเป็นอีโคคาร์ที่แบบ ข้างหลังอ่ะ เกือบเท่าอัลติสนะครับ อันนี้นี่พูดจาก ความเป็นจริงเลยนะ นะโอเค มาต่อ หน้าแล้วขวาแล้ว มาดูท้ายกันมงแม็กเลยต่างๆตามภาพเลยครับ ให้ดูตามสบายครับ ดูสูงก่อนครับ เดิมๆไม่มีแกะเลยครับ ดูขวาเสร็จดูซ้ายครับ เกิดมาอยากรู้เหมือนกันครับถ้ามันแกะขวามันไม่แกะซ้ายเป็นไปได้ไงแต่ให้ดูทั้งสองทางครับ ร้อนจัดฮะยอดจัดมันลด เดิมๆเลยขออนุญาตนะ เนี่ยครับ ซีลโรงงานเดิมๆ จะเอารถไปชงไม่มีฝุ่น บางคนกลัวหาว่าย้อมแมว ดูเลยมาดูซ้ายครับ แม่ โครงสร้างตัวถังเดิมๆน็อตไม่มีแกะครับ ทั้งลำครับ ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ แงบ เหลือประตูซ้ายตามสบาย ได้ดูรอบคันแล้วเนาะ ไปด้านนี้ก็ได้ครับเชิญครับ ถ่ายรถตามสบายครับ หลังจากไฟแนนซ์ไม่ผ่านถ้าผมจำไม่ผิดนะ สี่ท่านสี่ family เนี่ย4 คน 220,000ครับ เอาแบบเน็ตเน็ตเลยนะครับไม่ต้องมีลงท้ายเลข8เลข9สูตรเก่าๆอ่ะ ไม่เอาละ 220,000ครับ ปี13แท้แท้ไม่ลากจด ข้อ2เมื่อกี้ข้อ1ปี13แท้ไม่ลากจดข้อ2ครับโครงสร้างตัวถังเดิมสนิทน็อตไม่มีแกะเลยครับ คันนี้นะผมบอกให้เลย สมมุติคนที่ซื้อผมไปนะพี่ๆลูกค้าหรือน้องๆลูกค้านะครับสมมติถ้าซื้อพี่อ้นไปเนี่ย แล้วขับ ให้ได้ไม่เคยอุบัติเหตุนะครับเหมือนลูกค้าเจ้าแรกแบบเนี้ย วันหนึ่งคุณไปขายไฟ ก็มีแต่คนรับซื้อครับพอรถมันสวยไม่มีชนน็อตไม่มีแกะเลยพอนึกภาพออกไหมครับ โอเค 220,000 บาท ผ่อน6 ปี จริงๆจะ5 ปีก็ได้4 ปีก็ได้นะครับซื้อสดก็ได้ครับขายทุกแบบครับนะครับ ผ่อน6 ปีเดือนละ 4,242 บาท6 ปีนะครับ4242สูตรเดิมเลยครับกำตังมา 14,000 ไม่ขายแบบฟรีดาวครับ ก็คัดลูกค้าครับ จับเสือมือเปล่า ไฟแนนซ์เขาไม่ให้หรอกครับผมพูดตรงๆครับ นะครับ กำตังมา 14,000ผ่อนต่อเดือน 4 2 4 2 6 ปีนะครับ อยากจะผ่อนปีหนึ่ง2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีอะไรก็แล้วแต่โทรมาสอบถามได้ 081-485-0000 นะครับ ถ่ายขออนุญาตครับเอาให้รอบคันอีกรอบหนึ่งตามสบายเชิญเลยครับ ไม่เคยแก๊สครับ เดิมๆเลยครับ ไม่แก๊สน็อตไม่มีขยับเลยครับ ไปให้รอบครับเอาให้สุดครับ เหตุผลสั้นๆครับทำไม อย่างผมทำรีวิวอะครับ ทำวิดีโอคลิปเนี่ย ทำไม ถึงชี้ให้ดูอะไรต่างๆทุกจุดแบบนี้เพราะอะไรสั้นๆเลยครับ รถมือสอง มันคือของชิ้นเดียวบนโลก อัลเมร่าขายปีละกี่พันคันผมเอาตรงๆผมไม่สนใจหรอกไม่รู้หรอก แต่ผมถามว่ารถเอา10 คันพอ10 คันคิดว่าสภาพ ผ่านการใช้งานมาหลายปีคิดว่ามันจะเหมือนกันไหมครับ10 คัน100 คันมันจะประเภทที่ว่าแม่ย่านางดีๆเลยน็อตไม่มีขยับเลยแบบนี้ทุกคันหรอ ผมไม่เชื่อนะผมคนหนึ่งที่ไม่เชื่อนี่คือเหตุผลเพราะผมไม่เชื่อผมจึงรีวิวให้ดู นะครับ เรียนตรงๆครับซื้อรถที่ผมอะสบายใจได้อย่างตัดสินใจบนเตียงได้เลยครับตัดสินใจตอนดูคลิปนี้ ตอน ดูวิดีโอนี้ได้เลย นะครับมันไม่มีทางหลอกกันได้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับ บอกน็อตไม่ขยับก็คือไม่ขยับครับชัดเจน เอาละ เบอร์โทรไม่ต้องฝากแล้วล่ะนะเอาดู อยู่มีนบุรีครับกรุงเทพ บางท่านเคยได้ยินมาครับเขาบอกว่าอยู่ไกลครับว่าอยู่ต่างจังหวัดผมถามกลับง่ายๆครับซื้อรถทุกวันเหรอไม่ใช่บุหรี่เซเว่นครับที่ต้องซื้อทุกวัน ถูกไหมฮะไม่ใช่ขนมซื้อให้ลูกตอนกินตอนเย็นรถยนต์ไม่ได้ซื้อบ่อยครับมาซื้อรถสวยเสียเวลาชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเอาตรงๆนะผมไม่ได้อะไรนะ ผมว่ามันเป็นเรื่องเล็กมากเลยอ่ะ ประเด็นคือหารถสวยแบบนี้ได้แถวบ้านหรือเปล่า ลองไปคิดดู นะครับ ไม่ใช่โรงเรียนลูกครับใช้โควต้าใกล้บ้านถูกต้องไหมครับ โอเคกด Google Map มานะพี่นะรถบ้านโลมาน้อยพิมพ์ตามเนี่ยครับมันมาถูกอยู่แล้วครับ Google ฉลาดครับ กำตังมา14,000ผ่อน6 ปี 4242 ตรงๆเลยนะครับ final price เลยครับ ราคานี้ครับกำไรโคตรน้อยเลย เอาแค่พออยู่ได้ครับนะพี่นะ เด็กพี่แล้วกันเนาะให้เกียรติกัน สวัสดีครับ